นะครับผมถ้ามันจะไม่แตกข้างในละผมแตกนอกแม่งเลยก็ได้ แตกนอกพันหก เออสี่หมื่นแปด เอาดิเอาดิ เอาแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอ้าววันนี้เรามาอยู่กันในเกม นี้ผ่านด่านน้ำแข็งนะครับผม <coughs> หรือว่าเล่นเกมเพนกวินเนี่ยครับผมเพนกวินน้อย นะผมยังมาทุนแค่สิบบาทเหมือนเดิมตามสูตรนะครับผม แต่เอาค้าง ค้างว่ะโอ้เมื่อกี้มันค้างอะไรก็ไม่รู้นะผมมันจะค้างอีกไหมอ่าไม่ค้างแล้วโอเคเมื่อกี้มันค้างแล้วผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมว่า อัตราการจ่ายที่จะเป็นยังไงครับผมก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆเลยนะครับผมอ่า แม่เมื่อกี้เกมมันค้างมีปัญหาอะไรวะอืมอ่ะเดี๋ยวลองกันเลยลุยกันเลยดีกว่านะครับผมค้างไม่ค้างก็ลุยกันไปก่อน เดี๋ยวเราจะมากับสูตรที่แบบว่าโบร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 รัวๆนะครับผม มาโบรโบรรัวๆกันหน่อย มาแล้วครับผมแล้วแตกบทหน้าจออย่างนี้เพนกวินน้อยเข้ามาแล้วครับผม มาครับผม เอาดิเอาดิเอาดิยังไงยังไง ไหลไหมจะไหลไหม จะไหลไหม คุณลงคุณสามเบอร์นะ โอ้โหมีหมุนฟรีเพิ่มอีก ไหลรัวๆได้ทั้งนั้นอ่ะไหลรัวๆไปเลย ไหลรัวๆไปเลย วิออกออกตลอดเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไป ไม่ออกไม่ออกออกเว้ย โอเคยังมีหมุนซ้ำอยู่ เอาสิเอาสิ เออ อืมไม่ออก อืมไม่ออกโอเคครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าสูตรเลยนะครับผมมาให้กลับเป็นหน้าเดิมก่อนนะครับผมให้มันกลับไปเป็นหน้าเดิมก่อนนะ ให้เราคลิกไปแล้วผมตัวไหนก็ได้อยากให้ตัวไหนใจเยอะคลิกไปเลยครับผมพอสิบทีเหมือนเดิมครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจากนั้นครับผม ตาม step สูตรผมครับผม มีร้อยสิบสามผมสัตว์เลยเต็มเหนียวจบคือจบไปครับผม จบคือจบครับผมเต็มเหนียวจบคือจบครับผม โอ้โหเฮียนึกว่าจะไหลต่ออุตส่าห์เข้าสูตรไปครับผม เอออุตส่าห์เข้าสูตร โอ้โหไม่มาว่ะ เออต้องเข้าสูตรหน่อยแล้วเปล่า เออสี่พันแปด โอ้โหไม่มาว่ะเอ้ยนี่มันสูตรอะไรวะเนี่ย มันไม่มี scatter เอ้ยมันไม่มีไอ้วายกดไงแม่งเอ้ยออกมาดีออกแต่อย่างนี้เลยอย่างเงี้ยออกก็ออกแต่อย่างนี้เลย แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็จ่ายเยอะอยู่นะทำไปเล่นไปครับผม นี่ไงจ่ายก็จ่ายแต่อย่างนี้ก็ได้จ่ายอย่างนี้ก็ได้ทำไมอ่ะนี่ไงพันขึ้นมาแล้วแปดพัน มาอีกปะ ไม่มาขออีกทีนะผม มาแล้วครับผมอีกแปดพัน โอ้ถ้าแตกถ้าถ้าแบบว่าเข้าได้รอบแตกในนะรู้เรื่องมาผมขอ bet ห้าร้อยเลยนะครับผมถ้ามันจะไม่แตกข้างในละผมแตกนอกแม่งเลยก็ได้ เอ้ยแตกนอกพันหก เออสี่หมื่นแปด เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เออมาอีกหนึ่งพันแล้วคูณสองสองพันบวกเข้าไปครับผม มาครับผม สี่พันเข้าไปอีก บวกไปอีกอืม เอาดิมีหมุนซ้ำด้วยเอาดิ เออห้าพัน หมื่นหนึ่ง บวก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 เกือบได้หมุนฟรีอีกแล้วแล้วหมุนฟรีได้อีกแล้วแล้วคูณสองสองพันหกหมื่นเจ็ดแล้วนะ หกหมื่นเจ็ดแล้วนะ หกหมื่นเจ็ดแล้วนะ ยังไง ยังไงเออคือยังออกอยู่ละห้าพันก็ไปดิ เออหมุนฟรีเรื่อยๆหมุนฟรีเรื่อยๆ โอเคไม่ออกแล้วครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมและเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม